สวัสดีครับทุกท่านบุญผลา พาโชคเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็มาติดตามกัน ก่อสร้างปู่ตาเดียวครับนี่คือสถานที่ก่อสร้างครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาส่งอิฐส่งทรายเพิ่นขนอิฐขนทรายขนปูน ขน หินครับผมเข้าวัดเพื่อจะสร้างปู่ตาเดียวตาทิพย์ของเฮาเนาะครับ สดสดฮ้อนๆมื้อนี้เลยครับ ติดตามไปเด้อบุญผลา พาโชคครับ เพื่อบ่ให้ตก ข่าวครับ ศรัทธาสายบุญของพระนิรนาม538ครับกำลังไหลเข้ามาณตอนนี้ครับ ก็มีความคืบหน้า การดำเนินงานครับ เมื่อวานก็มีรถแมคโครน้อยเพิ่นมาจกกอไผ่ออกครับตรงนี้ เพื่อจะ เป็น ฐานครับก็ต้องเอากอไผ่ออกเนาะปูเนาะ ปูตาเดียวคุมทรัพย์เพิ่นอยู่ใต้นี่นะครับก็สร้าง รูปเหมือนของ พ่อปู่ตาเดียวตาทิพย์ของเฮา ครับ อนุโมทนาสาธุบุญทุกสายทุกศรัทธาครับ <coughs> คันฟังงวดนี้นี่ ก็คือสิเป็น เนื้องานหรือว่าความคืบหน้าพอสมควรครับอันนี้ก็ศรัทธาเล็กๆน้อยๆก็ ดำเนินการได้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมบุญผลา พาโชค จะนำเสนอข่าวสาร ของพระนิรนาม538ไปเรื่อยๆพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับที่แนะนำเพื่อนฝูงหรือติดตามอยู่ครับ ผมก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ